บทที่ 633 ระฆังจักรพรรดิตะวันออก ตึ้ง นกฟีนิกซ์ทองคำโกรธและถอนพลังงานของเธอทันที เธอได้ปลดปล่อยพลังงานของเธอออกมา 50% ในฐานะสิ่งมีชีวิตสูงสุดที่มีประสบการณ์พลัง 50% ของเธอไม่ใช่สิ่งที่ผู้อาวุโสคนใดต้องการรับ ชีอมตะนั้นมืดมนดูเหมือนว่าหลิวฟานจะหายไปในอากาศบางๆหลังจากเสียงกรีดร้องของเขา นกฟีนิกซ์ทองคำรู้สึกผิดเล็กน้อยทันทีเธอพึมพำด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า สิ่งนี้ไม่สามารถตำหนิผู้สูงศักดิ์คนนี้ได้ทุกคนรู้ดีว่าผู้สูงศักดิ์คนนี้มีอารมณ์ไม่ดี แต่คนอวดดีคนนี้ก็ยังกล้าพูดกับผู้สูงศักดิ์คนนี้ในลักษณะดังกล่าว เขาเป็นหนี้เด็กคนนี้จริงๆในขณะนี้ มันเสียงดังมากทำไมคุณถึงตะโกนในเวลากลางวันแสกๆเสียงที่เต็มไปด้วยความรำคาญดังขึ้นข้างหลัง นกฟีนิกซ์ทองคำรู้สึกหวาดกลัวทันทีทันใดนั้นเธอก็หันหัวของเธอและจะงอยปากของเธอเปิดกว้าง คนตรงหน้าคือหลิวฟานยังคงมีความปลอดภัยและเสียงในปัจจุบันมันราวกับว่าเสียงคำรามของเขาในตอนนี้ไม่ได้ทำให้ชายคนนี้ได้รับอันตรายใดๆ เป็นไปได้ยังไง นกฟีนิกซ์ทองคำรู้สึกว่าโลกทัศน์ของเธอเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นกับคนอวดดีมนุษย์คนนี้ คุณตะโกนเสร็จแล้วเหรอหากคุณทำเสร็จแล้วให้รีบออกไปให้พ้นทางอย่าขวางทาง หลิวฟานได้รับการคุ้มครองจากชีอมตะไทอี้ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวสิ่งมีชีวิตสูงสุดฟีนิกซ์ทองคำเพียงอย่างเดียว เขามองนกตัวนี้ด้วยความดูถูกผู้เชี่ยวชาญสูงสุดตัวน้อยที่งี่เง่า เขาต้องแสดงความเย่อหยิ่งต่อผู้ที่หยิ่งผยองมากกว่าเขา เจ้ากล้าพูดกับข้าแบบนี้จริงๆเจ้ากำลังทำให้ข้าโกรธ นกฟีนิกซ์ทองคำกระพือปีกของเธอและแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอราวกับว่าเธอกำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีทอง กุ๊บกระตาก ได้ยินเสียงร้องของไก่จากปากของมันและมันก็ทำให้หลิวฟานตกใจทันที เขาได้ยินผิดหรือเปล่านี่คือเสียงร้องของไก่ไม่ใช่หรอ นกฟีนิกซ์ทองคำนี้ร้องเสียงไก่จริงๆเมื่อเห็นสีหน้าตกใจของหลิวฟานนกฟีนิกซ์ทองคำก็ตอบสนองเช่นกัน เธอรีบปิดปากด้วยปีกของเธอและดวงตากลมโตของเธอกว้างขึ้น บรรยากาศที่น่าอึดอัดใจโผล่ออกมาโดยไม่รู้ตัว แค่ก่อ หลิวฟานเคลียร์คอของเขาและทำลายความเงียบก่อนที่เขาจะพูดอะไรได้นกฟีนิกซ์ทองคำพูดก่อนอย่าพูด เจ้าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น แต่อมตะที่แท้จริง หลิวฟานพูดอย่างเขินอายขึ้นอยู่กับคุณขึ้นอยู่กับคุณ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หายตัวไปจากสายตาของหลิวฟาน หลิวฟานลูบจมูกของเขาไก่ปีกสีทองตัวนี้ไปแล้วหรือ ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหาในอนาคตได้ถ้าเขาสามารถปราบผู้คนได้โดยไม่ต้องต่อสู้เขาจะทำอะไรได้อีก ในขณะนี้ที่นั่งของอมตะแท้จริงก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ แม้แต่ชางชิงก็ไม่สามารถมองผ่านหมอกได้ ตามที่คาดไว้ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นนี้ ชางชิงผู้เรื่องถอนหายใจเข้าด้านในอย่างไรก็ตามสภาพจิตใจของเขาไม่ธรรมดาดังนั้นเขาจึงไม่ผิดหวังเกินไป ไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางของทั้งสองคนเพื่อก้าวไปสู่อมตะแท้จริงหลี่ชุนเฟิงปลอบโยนเขาว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างจะมาตามธรรมชาติ เขามีท่าทางของสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติและเขาดูไม่เหมือนคนโง่เขลาอีกต่อไป สิ่งที่ชุนเฟิงพูดนั้นสมเหตุสมผลบางทีเราทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนนั้นได้แล้ว แต่สวรรค์และโลกนี้จะไม่อนุญาต เทียนหัวเห็นด้วย ทุกคนถ้ารุ่นเยาว์คนนี้ได้รับมรดกของอมตะแท้จริง เราต้องทำตามการนำของเขาจริงๆหรือ ทันใดนั้นดาบอมจะลู่หยางก็โยนคำถามที่ทุกคนกังวลมาก ห้องโถงเงียบลงทันที พระเจ้ามอมตะที่แท้จริงคนที่มีความสามารถอยู่ที่นี่ได้ตามธรรมชาติ นี่เป็นความหมายของคุณธรรมสองประการของสวรรค์และโลกดาบอมตะลู่หยางเจ้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดมีประโยชน์มากกว่าที่ทั้งสองคนพูดหรือไม่หลิงซุนซึ่งกำลังงีบหลับอยู่ด้านข้างๆก็พูดอย่างไม่รีบร้อนและคำพูดของเขาดูเหมือนจะตกเป็นเป้าหมายบ้าง ดาบอมตะลุหยางเหลือบมองไปที่จิตวิญญาณและพึมพำว่าลิงอย่าทำให้เกิดปัญหาข้าแค่ทำตัวอย่าง เมื่อได้ยินเช่นนี้หลิงซุนทันใดนั้นเขาก็หัวเราะเยาะอย่างแปลกประหลาด อมตะลู่หยางข้าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าจะกลายเป็นดาบอมตะได้อย่างไร เจ้าได้ใช้ความพยายามอย่างมากและกำลังวางแผนมากกว่าเราหลิงซุน เจ้ากำลังพยายามดูว่าดาบหยางบริสุทธิ์ของข้าเป็นสนิมหรือไม่ ดาบอมตะลู่หยางโกรธมาก ข้าไม่บังอาจรบกวนเจ้าหรอกหลิงซุนพูดอย่างไม่แยแสและเริ่มเรียกไม้พลองออกมาอีกครั้ง อมตะที่แท้จริงมันเป็นของฉัน หลิวฟานนั่งลง วินาทีถัดมาแรงต่อต้านที่แข็งแกร่งปรากฏขึ้นบนที่นั่งของอมตะแท้จริงพยายามผลักหลิวฟาน ออกไป และแรงต่อต้านก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและแข็งแกร่งขึ้นทีละนิด นายน้อยคนนี้จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหลิวฟานกัดฟันมือทั้งสองข้างของเขาอยู่บนบัลลังก์ทั้งสองด้านและเขาไม่ได้ขยับเขยื้อนนิ้ว ในพริบตาพลังฉีได้แซงหน้าอันดับปฐพีไปแล้วและได้มาถึงอาณาจักรสวรรค์ ฉีอมตะไทอี้ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นทันทีเพื่อปกป้องเขาท้ายที่สุดสิ่งนี้ยังอยู่ในช่วงของความอดทนของ หลิวฟาน หลังจากถูกฟ้าผ่าจากสวรรค์ร่างกายของเขาก็มีพลังมากจนแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถคาดเดาได้ ใครสามารถต้านทานทันสวรรค์ในขณะที่มีระดับแค่ปฐพีได้ ในไม่ช้าพลังฉีก็มาถึงอาณาจักรหยวนเซินร่องรอยของเลือดไหลลงมาที่มุมปากของหลิวฟาน ฉีอมตะไทอี้ที่ยึดมั่นในร่างกายของเขาเริ่มกระสับกระส่าย อย่างไรก็ตามหลิวฟานจงใจควบคุมฉีอมตะไทอี้เขาสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งของอมตะที่แท้จริงเริ่มเพิ่มขึ้นจากอันดับปฐพีบางทีนี่อาจเป็นการทดสอบสำหรับเขาด้วย เขาต้องการพึ่งพาความสามารถของตัวเองในการท้าทายอมตะที่แท้จริงขีดจำกัดของเขาคืออะไร พลังฉีเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเขามาถึงช่วงกลางของหยวนเซินหลิวฟานมีเลือดออกจากปากทั้งเจ็ดของเขาจิตสำนึกของเขาเลือนลาง เมื่อฉีอมตะไทอี้รู้สึกถึงสิ่งนี้มันก็ดูเหมือนจะปกป้องหลิวฟานทันทีและในเวลาเดียวกันก็รักษาอาการบาดเจ็บของเขา วอว มันใกล้เข้ามาแล้ว หลิวฟานใกล้ตายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วดังนั้นเขาจึงไม่สามารถควบคุมฉีอมตะไทอี้ของตัวเองได้ นี่คือความตกใจที่หยวนเซินระดับกลางนำมาให้เขา อย่างไรก็ตามหากข่าวของเขาที่อันดับปฐพีเพื่อต่อต้านพลังของอาณาจักรยวนเซินเป็นที่รู้จักโดยคนอื่นเขาก็จะถูกมองว่าเป็นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน ในแง่หนึ่งสิ่งนี้ไม่ได้ขัดกับสามัญสำนึกของการบ่มเพาะ ในความเป็นจริงร่างกายของหลิวฟานสามารถต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญหยวนเซินได้และนี่เป็นเพราะปัจจัยหลายประการ ไม่ต้องพูดถึงผลไม้วิญญาณผักหรือบัวหิมะ10,000 ปีที่เขามักจะกินเขามักใช้กาพลังอมตะที่ไร้ขอบเขตและระดับการบ่มเพาะของเขาเปลี่ยนจากอันดับปฐพีเป็นอันดับอมตะ ไม่มากก็น้อยมันจะมีผลกระทบที่ไม่สามารถควบคุมได้ต่อร่างกายและจิตวิญญาณของเขา นอกจากนี้สายฟ้าสวรรค์ที่6ของหลี่ยู่เวยยังสามารถสร้างร่องรอยของสายฟ้าสวรรค์สีแดงเข้มได้ถ้าหลิวฟานไม่ผิดปกติก็คงไม่สมเหตุสมผล ฉีอมตะไทอี้ปราบปรามกองกำลังต่อต้านเก้าอี้ของอมตะแท้จริงได้อย่างง่ายดาย การยอมจำนนต่อฉันอย่างเชื่อฟังไม่ใช่เรื่องดีหรือ หลิวฟานไขว้ขาและนั่งบนบัลลังก์อย่างง่ายดายแต่ อมตะแท้จริงไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้ ดิง โฮสหยิบชิ้นส่วนของระฆังจักรพรรดิตะวันออกขึ้นมาด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรางโขกชะตาหยก โฮสได้รับเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์เต๋าที่ยิ่งใหญ่ระฆังจักรพรรดิตะวันออก ในขณะนี้เสียงของระบบดังขึ้น กรอบ บัลลังก์อมตะที่แท้จริงที่เขานั่งจู่ๆก็สลายตัวและแตกสลาย หลิวฟานลุกขึ้นยืนด้วยแววตาเขางุนงงไปหมด เวรแล้วเกิดอะไรขึ้น ชิ้นส่วนของระฆังจักรพรรดิตะวันออกมาจากไหนทำไมบัลลังก์อมตะที่แท้จริงถึงสลายตัวกระทันหัน สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่634อี้เซินกง ด้วยความคิดระฆังสีทองแดงขนาดเท่าฝ่ามือปรากฏในฝ่ามือของ หลิวฟาน มีลวดลายแปลกๆทุกชนิดที่สลักอยู่บนระฆังทำให้ดูแปลกมาก ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนจะไม่มีน้ำหนักใดๆเมื่อวางไว้ในฝ่ามือของหลิวฟานมันเล็กและประณีต นอกจากนั้นยังไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้ว นี่คือระฆังจักรพรรดิตะวันออก หลิวฟานตกใจมากจนลิ้นพันกันเขามีความรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับหูของเขาหรือระบบกำลังจะพังทลายลง ระฆังจักรพรรดิตะวันออกคืออะไรพื้นหลังของมันไม่น่าเชื่อ มีข่าวลือว่าระฆังจักรพรรดิตะวันออกเป็นประตูของอาณาจักรสวรรค์ นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งประดิษฐ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน10ชิ้นมันมีพลังมากพอที่จะทำลายฟ้าสวรรค์และทำลายแผ่นดินโลกบางคนบอกว่าเขาสามารถทำลายโลกและสร้างโลกได้ พลังของมันเป็นไปไม่ได้สิ่งประดิษฐ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ซึ่งมีอยู่ในตำนานเท่านั้นได้ตกอยู่ในมือของเขาจริงหรือ ระบบคุณแน่ใจหรือว่าคุณไม่ได้โกหกฉัน ทำไมฉันถึงได้ระฆังจักรพรรดิตะวันออกด้วยความงุนงง หลิวฟานถาม ระบบกล่าวว่าโฮสเชื่อมั่นในระบบ อมตะแท้จริงได้รวมเข้ากับชิ้นส่วนของระฆังจักรพรรดิตะวันออก1 ใน 10,000 ชิ้นที่จะกลายเป็นอาวุธอมตะที่แท้จริง ตอนนี้เมื่อโฮสกำลังเกาะติดกับบัลลังก์อมตะแท้จริงระบบก็รับรู้โดยอัตโนมัติ หลิวฟานสูดลมหายใจเข้าลึกๆจริงๆมันเป็นระฆังจักรพรรดิตะวันออก ฉันควรใช้มันอย่างไร เขาพยายามใช้พลังและพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาในตอนนี้แต่ระฆังจักรพรรดิตะวันออกนั้นไม่ขยับและไม่ได้ให้คำตอบใดๆแก่เขา ระบบกล่าวว่าโฮสอ่อนแอเกินไประฆังจักรพรรดิตะวันออกสามารถขับเคลื่อนโดยฐานการบ่มเพาะของอมตะแท้จริง เท่านั้นเว้นแต่เจ้าภาพจะปลุกวิญญาณอาวุธของจักรพรรดิตะวันออก วิญญาณอาวุธของระฆังจักรพรรดิตะวันออก หลิวฟานดึงระฆังจักรพรรดิตะวันออกเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาและสังเกตอย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็แตะกำแพงระฆังด้วยนิ้วของเขาและถามมีใครอยู่ข้างในไหมวิญญาณอาวุธโปรดแสดงตัวเอง1 นาทีต่อมาเห็นได้ชัดว่าวิญญาณอาวุธของระฆังจักรพรรดิตะวันออกไม่เต็มใจที่จะสนใจเขา ฮูฮูคุณค่อนข้างหยิ่งผยองไม่ช้าก็เร็วฉันจะทำให้คุณเชื่อฟัง หลิวฟานเก็บระฆังจักรพรรดิตะวันออกไว้ เขาไม่รีบร้อนที่จะบังคับให้วิญญาณอาวุธปรากฏตัว เขามีประสบการณ์ในการปรับวิญญาณสิ่งประดิษฐ์แม้ว่านี่จะเป็นระฆังจักรพรรดิตะวันออกจะเป็นหัวหน้าสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่10 ชิ้น เมื่อมองไปที่บัลลังก์ที่แตกสลายของอมตะแท้จริงบนพื้นหลิวฟานรู้สึกเสียใจเล็กน้อยสิ่งดีๆไม่สามารถสูญเปล่าได้ ดังนั้นหลิวฟานจึงก้มลงหยิบมันขึ้นมา ดิงโฮสหยิบชิ้นส่วนของบัลลังก์อมตะที่แท้จริงขึ้นมาด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรางแห่งโชคชะตาหยก โฮสได้รับทองอมตะสีแดงเข้มเกรดสูงสุด X1 ดิง โฮสได้หยิบชิ้นส่วนของบัลลังก์ของอมตะแท้จริงขึ้นมาด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรางแห่งโชคชะตาหยก โฮสได้รับทองอมตะสีแดงเข้มเกรดสูงสุด X1 ดิง โฮสได้หยิบชิ้นส่วนของบัลลังก์ของอมตะแท้จริงขึ้นมาด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรางแห่งโชคชะตาหยก โฮสได้รับทองอมตะสีแดงเข้มเกรดสูงสุด X1 ดิง โฮสได้หยิบชิ้นส่วนของการแกะสลักหลับด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องรางโชคชะตาหยกโฮสได้รับความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ศิลปะศักดิ์สิทธิ์อี ดิง หัวใจของหลิวฟานเต้นผิดจังหวะ วันนี้โชคของเขาจะระเบิดหรือไม่เขาได้รับบางสิ่งบางอย่างจริงๆในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ ศิลปศักดิ์สิทธิ์อี้ความสามารถอันสูงส่งของจอมเทพอี้ผู้ยิ่งใหญ่ปลูกฝังดวงตาแห่งสวรรค์และได้รับเทคนิคการยิงของพระเจ้ามันถูกแบ่งออกเป็น8ระดับเกณฑ์การบ่มเพาะอันดับสวรรค์ โอ้มันไม่ยากเลยที่หลิวฟานจะปลูกฝังให้อยู่ในอันดับสวรรค์มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา ในขณะนี้ อะไรนะเด็กคุณผ่านการทดสอบของอมตะแท้จริงจริงๆแล้ว ในที่สุดนกฟีนิกซ์ทองคำก็เอาชนะความอึดอัดใจได้ในตอนนี้และบินออกจากพื้นที่ลึกลับเมื่อเธอลืมตาขึ้นเธอก็เห็นว่าบัลลังก์อมตะแท้จริงหายไป เขาคิดโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นหลิวฟานที่ได้รับการยอมรับจากอมตะแท้จริง หลิวฟานไอและพูดว่าฉันคิดอย่างนั้น หากเป็นเช่นนั้นตามสิ่งที่อมตะแท้จริงพูด เจ้าจะอยู่ในความดูแลของศาลสวรรค์ในอนาคต ตอนนี้คูเจ้าสามารถนำที่นั่งของอมตะแท้จริงออกมาได้แล้วข้าจะลบหมอกและประกาศข่าว ดวงตากลมโตของนกฟีนิกซ์ทองคำเผยให้เห็นสีหน้าจริงจัง จำไว้ว่าบัลลังก์แห่งอมตะที่แท้จริงนี้เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจของเจ้า เจ้าควรทิ้งไว้ที่นี่และเจ้าสามารถเข้าสู่สถานที่นี้ได้ตลอดเวลาในอนาคต หลิวฟานตกตะลึงหลังจากได้ยินเรื่องนี้บัลลังก์แห่งอมตะที่แท้จริงนี้สำคัญขนาดนั้นหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาได้ฉีกที่นั่งนี้เป็นชิ้นๆแล้วและระบบได้คืนค่าเป็นเงินสด เขาควรทำอย่างไร ฉันขอเป็นคนธรรมดาไม่ได้เหรอ หลิวฟานกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เขินอายเขาลืมทัศนคติที่เย่อหยิ่งของเขาที่มีต่อนกฟีนิกซ์ทองคำโดยสิ้นเชิง เจ้าไม่อยากเป็นเหรอหนุ่มน้อยอะไรอยู่ในหัวของเจ้ากันแน่เจ้าต้องการปฏิเสธจริงหรือเจ้ารู้ไหมว่าคนโง่ที่ไร้ประโยชน์ทั้ง8ข้างนอกกำลังจ้องมองบัลลังก์นี้ตลอดเวลานกฟีนิกซ์ทองคำไม่เข้าใจว่าหลิวฟานกำลังคิดอะไรอยู่ ไก่ปีกสีทองตัวนี้บอกว่าทั้ง8คนนั้นไร้ประโยชน์เขาไม่รู้ว่าหลี่ชุนเฟิงและคนอื่นๆจะคิดอย่างไรเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้ มันเป็นแบบนี้ฉันมาที่นี่เพราะความเข้าใจผิดฉันถูกพามาที่นี่โดยผู้ชายชื่อเย่หมิงซิ่วเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน สำหรับดาบอมตะลู่หยางเขายืนกรานที่จะเห็นความลับของร่างกายของฉันเป็นผลให้ร่างกายมายาของเขาถูกบดขยี้โดยพลังฉีและจากนั้นเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น หลิวฟานอธิบายง่ายๆนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่มีเจตนาแบบนั้นเลย สิ่งที่ฉันชอบทำคือหยิบขยะขึ้นมาแค่กอแค่สิ่งที่ฉันรักมากที่สุดคือยังคงเป็นมนุษย์ นกฟีนิกซ์ทองคำวงเวียนอยู่รอบๆหลิวฟานและถอนหายใจลึกๆข้าคิดว่าข้าจะสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายจากอมตะแท้จริงให้ข้าได้สำเร็จ แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าข้าจะได้พบกับคนที่น่าผิดหวังอย่างเจ้าเฮ่อ เขากางปีกและชี้ไปที่พื้นตั้งแต่เป็นกรณีนี้จงวางบัลลังก์อมตะแท้จริงลงมา หลิวฟานกระพริบตาและปฏิเสธ นั่นทำไม่ได้บัลลังก์อมตะที่แท้จริงยอมรับฉันว่าเป็นเจ้านายของเขาแล้ว เขาจะไม่มอบของที่เข้ามาในกระเป๋าของเขาอย่างแน่นอน เด็กน้อยอย่าบังคับข้าความอดทนของข้ามีขีดจำกัด ขนสีทองของนกฟีนิกซ์ทองคำกำลังระเบิด อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาหลิวฟานก็หยิบทองคำอมตะเกรดสูงสุดออกมาและพูดว่า ฉันค้นพบว่าเราเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่แรกเห็นอาจมีความเข้าใจผิดบางอย่างระหว่างเราคุณต้องการที่จะแก้ไขมันได้หรือไม่ ผายลม สิ่งที่เจ้าพูดข้า นกฟีนิกซ์ทองคำก็ตกตะลึงทันที สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอเป็นเหมือนความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ ดวงตาของเธอไม่สามารถขยับออกไปได้อีกต่อไป นี่มันทองอมตะสูงสุดเหรอ นกฟีนิกซ์ทองคำกลืนน้ำลาย ผู้เชี่ยวชาญสูงสุดนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของเราโปรดรับของขวัญการพบหน้าด้วยเถิด หลิวฟานกล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็หยิบชิ้นส่วนอีกชิ้นออกมาและโบกมือต่อหน้านกฟีนิกซ์ทองคำนกฟีนิกซ์ทองคำยืนยันเสร็จแล้วและกำลังจะรับมันเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นทันทีและเหลือบมองหลิวฟาน เจ้ากำลังติดสินบนข้าข้าไม่มีบุญและจะไม่รับรางวัลใดๆข้าจะไม่หลงกลโดยคนอวดดีที่มีไหวพริบอย่างเจ้า สีหน้าของหลิวฟานเปลี่ยนไปทันทีและเขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญสูงสุดพูดนั้นผิด เมื่อฉันเห็นผู้เชี่ยวชาญสูงสุดในตอนนี้ทัศนคติของฉันหยิ่งผยองเกินไป ไม่ว่าในกรณีใดคุณเป็นผู้อาวุโสของฉัน ดังนั้นฉันจะเป็นแบบนี้ได้อย่างไรด้วยเหตุนี้ฉันจึงใช้สมองของฉันและเอาสมบัติหายากทั้งสองนี้ออกมาเพื่อขอโทษ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็หมายความว่าคุณเกลียดความหยาบคายของฉันฉันรู้สึกไม่ดีต่อเหตุการณ์นี้ คำพูดของหลิวฟาน นั้นจริงใจและดวงตาของเขาจริงใจมันทำให้นกฟีนิกซ์ทองคำรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้มีค่าควรแก่การสอนและไม่เลวเกินไปถ้าเธอจะปฏิเสธอีกครั้งของขวัญนี้อาจเดี๋ยวไม่นั่นไม่ถูกต้อง รุ่นเยาว์ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรไม่มีอะไรระหว่างเราข้าจะยอมรับทองอมตะนี้ บทที่635ฉันเพียงแค่นั่งลง หลิวฟานถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นนกฟีนิกซ์ทองคำยอมรับทองคำอมตะ อย่างไรก็ตามน้องชายเจ้าไม่อยากเป็นเจ้านายของศาลสวรรค์หรือ ที่นั่งอมตะที่แท้จริงนี้จะต้องอยู่ที่นี่มิฉะนั้นจะทำให้ผู้คนในศาลสวรรค์ตื่นตระหนก นกฟีนิกซ์ทองคำพูดกับหลิวฟานด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่ามาก หลิวฟานถอนหายใจและพูดว่าผมจะบอกความจริงกับคุณมันไม่ใช่ว่าผมไม่ต้องการที่จะเอามันออกมา มันเป็นเพียงว่าผมไม่สามารถเอามันออกมาต่างหากหลังจากที่ผมนั่งบนที่นั่งของอมตะแท้จริงมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แตกหัก นกฟีนิกซ์ทองคำระเบิดเสียงหัวเราะเมื่อเธอได้ยินสิ่งนี้แต่เธอก็หยุดหัวเราะทันทีและพูดว่าน้องชายเจ้ากำลังล้อเลียนข้า ที่เป็นอมตะที่แท้จริงหรือไม่นั่นคืออาวุธที่อมตะแท้จริงใช้เวลา 1,000 ปีในการปรับแต่ง บอกข้าสิเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนงี่เง่าที่จะเชื่อเรื่องที่เจ้านั่งบนบัลลังก์อมตะที่แท้จริงแล้วแตกเป็นชิ้นๆได้หรือไม่ หลิวฟานเกาหัวแต่ดวงตาของเขาจริงจัง นกฟีนิกซ์ทองคำปิดปากของเธอทันที เจ้าไม่ได้ล้อเล่นเหรอ หลิวฟานส่ายหัวและปัดเป่าความหวังสุดท้ายในใจของนกฟีนิกซ์ทองคำ โอ้สวรรค์ เจ้ากำลังพยายามหลอกข้าอยู่หรือไม่เจ้าจะทำลายบัลลังก์ของอมตะแท้จริงในช่วงเวลาสั้นๆได้อย่างไรนี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนและอย่างน้อยต้องมีชิ้นส่วนให้เห็นสิ หัวใจของนกฟีนิกซ์ทองคำกำลังสั่นไหวเธอกังวลมากว่าขนของเธอกำลังจะหลุดออกมา หลิวฟานยิ้มอย่างงุ่มง่ามแล้วหยิบทองอมตะสีแดงเข้มอีกชิ้นออกมา หยุดเถอะเรื่องนี้ไม่ชัดเจน อย่าคิดแม้แต่จะติดสินบนค่าสิ่งที่เกิดขึ้น นกฟีนิกซ์ทองคำตะลึงงันเมื่อมันพูดมันจ้องมองไปที่ทองอมตะสีแดงที่ผิดปกติในมือของหลิวฟานแล้วพูดด้วยความไม่เชื่อว่า อย่าบอกนะว่าสิ่งนี้มาจากบัลลังก์อมตะแท้จริง เสียงของเธอสั่นขณะพูด หลิวฟานพยักหน้าด้วยความยากลำบากเขาปลอบโยนว่าคุณไม่สามารถตำหนิผมได้สำหรับเรื่องนี้ผมแค่นั่งเบาๆมันแตกสลายเองผมไม่มีทางเลือก เขามีสีหน้าไร้เดียงสาไม่ว่าในกรณีใดเขาจะไม่พูดการมีอยู่ของระบบแม้ว่าเขาจะถูกทุบตีจนตายก็ตาม เดี๋ยวขอทำใจก่อน นกฟีนิกซ์ทองคำนั่งอยู่บนพื้นและไม่ได้พูดเป็นเวลานาน ผู้อาวุโสคุณไม่เป็นไรใช่ไหมดูสิคุณยอมรับทองอมตะแล้วแต่คุณคงไม่ส่งคืนใช่ไหมเรื่องนี้ คุณเพียงแค่ปิดตาข้างหนึ่งและแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่เห็นมันได้หรือไม่ แม้ว่าหลิวฟานจะได้รับการคุ้มครองจากชีอมตะไทอี้แต่การบ่มเพาะของเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่นผู้เชี่ยวชาญสูงสุดอย่าง นกฟีนิกซ์ทองคำมีหลายวิธีในการจัดการกับเขาดังนั้นเขาจะไม่ก้มศีรษะลงได้อย่างไรเมื่อเขาอยู่ใต้หลังคาของคนอื่น เมื่อนกฟีนิกซ์ทองคำได้ยินสิ่งนี้เธอก็สุ่มหยิบมองอมตะสีแดงสองชิ้นที่เธอเคยได้รับไว้ก่อนหน้านี้ออกมาและปรารถนาที่จะส่งคืนอย่างไรก็ตาม หลิวฟานมอบทองคำอมตะสีแดงอีกชิ้นให้เธอทันที ผู้อาวุโสคุณรู้เรื่องนี้ผมรู้คนอื่นทำไม่ได้ตราบใดที่คุณไม่พูดอะไรบัลลังก์อมตะแท้จริงยังอยู่ที่นี่ หลิวฟานกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง นกฟีนิกซ์ทองคำกับพริบตาของเธอในท้ายที่สุดเธอยังคงทนไม่ได้ที่จะแยกทางกับทองอมตะสีแดงนี้ หนึ่งต้องเข้าใจว่านี้เป็นทองอมตะเกรดสูงสุดสีแดง หากอมตะแท้จริงไม่ปรากฏในโลกนี้อาวุธอมตะระดับสูงสุดจะกลายเป็นที่ต้องการของทุกคนเพื่อจัดการกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอนาคต อย่างไรก็ตามทองคำอมตะที่ใช้ในการขัดเกลาอาวุธอมตะมีน้อยอย่างน่าสงสารแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางผ่านกาแล็กซี่มานานกว่า100 ปีพวกเขาอาจไม่พบแม้แต่ชิ้นเดียว นกฟีนิกซ์ทองคำเพิ่งเกิดขึ้นมีสิ่งประดิษฐ์อมตะระดับกลางที่ยังไม่เกิดขึ้นและตอนนี้เธอได้รับ ทองอมตะสีแดงเธออาจไม่จำเป็นต้องเลี้ยงตัวอ่อนอมแต่ดั้งเดิมให้อยู่ในระดับของสิ่งประดิษฐ์อมตะระดับสูงได้ ตอนนี้เธอมีโอกาสนี้แล้วแต่ก็รู้สึกสะเทือนใจอย่างแท้จริง ยังไม่เพียงพอข้ายังต้องการอีกชิ้นหนึ่ง นกฟีนิกซ์ทองคำพูดอย่างดุเดือด ตามที่เขาต้องการหลิวฟานให้เขาอีกชิ้นหนึ่งมีเท่านี้มันหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง4 ชิ้นก็เพียงพอแล้วเด็กน้อย เจ้าจงใจใช้ทองอมตะสีแดงออกมาเพื่อปิดกั้นปากของข้า ความสามารถในการมาถึงสถานที่แห่งนี้ไม่ง่ายเลย นกฟีนิกซ์ทองคำหรี่ตาขณะที่เธอจ้องมองไปที่หลิวฟานยิ่งเธอมองเขามากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าหลิวฟานไม่ใช่คนที่จัดการง่าย ขอบคุณสำหรับคำชม หลิวฟานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่ข้าได้รับของเจ้า ข้าจะช่วยเจ้ารักษาเสถียรภาพของคนงี่เง่าเหล่านั้นโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเจ้ายังต้องเป็นเจ้านายของศาลสวรรค์ต่อไปไม่ต้องกังวลกับฐานการบ่มเพาะปัจจุบันของเจ้าเดี๋ยวโอ้นี่มันคืออะไร นกฟีนิกซ์ทองคำรู้สึกเสมอว่าหลิวฟานอ่อนแอมากจริงๆแต่จริงๆแล้วเขาสามารถทนต่อความแข็งแกร่งของเธอได้ 50% นี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก ในความเป็นจริงเธออาจกล่าวได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในศาลสวรรค์มิฉะนั้นชางชิงจะไม่ได้กว่าเธอ 50% ของความแข็งแกร่งของเธอเพียงพอที่จะสอนบทเรียนชางชิง อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับหลิวฟานเธอรู้สึกไร้อำนาจ แค่ผู้อาวุโสจริงๆแล้ว ผมสามารถพิจารณาได้ว่ามีพรสวรรค์พิเศษ ผมมีฉีอมตะที่ปกป้องร่างกายของผมตราบใดที่มีคนกล้าโจมตีผมแม้แต่อมตะแท้จริง ก็จะต้องทนทุกข์ทรมานจากพลังย้อนกลับแต่ในความเป็นจริงผมเป็นเพียงมือใหม่ระดับปฐพี หลิวฟานไม่กลัวที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้ อะไรนะอมตะที่แท้จริงจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพลังย้อนกลับด้วยหรือไม่ ดวงตาของนกฟีนิกซ์ทองคำนั้นกลมและเต็มไปด้วยความสงสัยแต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อท้ายที่สุดหลิวฟานอาจพึ่งพาพรสวรรค์แบบนี้ในการมาถึงสถานที่แห่งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นฉีอมตะที่ปกป้องร่างกายของผมที่ทำลายบัลลังก์ของอมตะแท้จริงในตอนนี้ หลิวฟานโยนหม้อให้ฉีอมตะไทอี้ ระดับปฐพีถ้ากันเตอาอมตะแท้จริงรู้ว่าอาวุธของเขาถูกทำลายโดยผู้ปลูกฝังระดับปฐพีข้าสงสัยว่าเขาจะคิดอย่างไร นกฟีนิกซ์ทองคำพึมพำจากนั้นดวงตาของเธอก็เย็นชานั่นแหละตั้งแต่เป็นกรณีนี้ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามเจ้าต้องบ่มเพาะโดยเร็วที่สุดและบรรลุความเป็นอมตะสารสวรรค์ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเจ้าของในวันเดียว หลิวฟานพยักหน้าและพูดว่าตกลง หลังจากนั้นนกฟีนิกซ์ทองคำก็กระพือปีกของเธอและเก้าอี้อมตะที่แท้จริงก็ปรากฏตัวขึ้นทันที มันดูเหมือนเดิมทุกประการ ภาพลวงตานี้น่าจะเพียงพอที่จะหลอกล่อเพื่อนเก่าเหล่านั้นข้างนอกได้ น้องชายจากนี้ไปข้าจะเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้า นกฟีนิกซ์ทองคำกล่าวพร้อมเสียงหัวเราะ ผู้พิทักษ์ หลิวฟานคิดกับตัวเองดูเหมือนจะดีทีเดียวที่จะมีผู้พิทักษ์ อย่างไรก็ตามด้วยฐานะของข้าข้าไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับโลกมนุษย์เบื้องล่างได้เอาอย่างนี้อย่าติดต่อข้าเว้นแต่เจ้าจะอยู่ในสถานการณ์เป็นตาย นกฟีนิกซ์ทองคำสะบัดร่างกายของเธอและขนนกสีทองก็บินไปหาหลิวฟาน นี่คือขนนกที่แท้จริงของข้า มันสามารถปิดกั้นการโจมตีของอมตะทองคำได้และข้าก็ยังสามารถช่วยเจ้าได้ในเวลาวิกฤต หลิวฟานกล่าวอย่างซาบซึ้งใจว่าขอบคุณครับผู้อาวุโส เอาล่ะข้าจะเอาหมอกออก หลังจากพูดอย่างนั้นนกฟีนิกซ์ทองคำก็อ้าปากและดูดหมอกทั้งหมด ออกมาแล้ว หมอกหายไปแล้ว เขาประสบความสำเร็จหรือไม่ หลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้น่าจะมีความหวัง ข้าไม่คิดอย่างนั้น ผู้เฒ่าทุกคนจ้องมองไปที่ด้านบนต้องการเห็นผล หมอกกระจายตัวและที่นั่งของอมตะแท้จริงปรากฏขึ้นทุกคนตกตะลึง ร่างเพรียวบางนั่งอยู่บนที่นั่งของอมตะแท้จริงอย่างมั่นคงมีนกปีกสีทองขนาดใหญ่อยู่บนไหล่ของเขา ร่างนี้คือหลิวฟาน นี้สำเร็จหรือ แม้ว่าหลี่ชุนเฟิงจะตั้งตารอสิ่งนี้มาเป็นเวลานานแต่ผลลัพธ์นี้ก็ยังทำให้เขาตกใจ เป็นไปไม่ได้ เย่หมิงซิวและดาบอมตะลู่หยางเกือบจะบ้าคลั่ง